เอาลูกนี้ ถูกยังถูกแล้วเนาะ
อันนี้ขายยังไงเนี่ยนะเก๋
โลละร้อยนี่ไง
อันนี้โลอะไร
โลละร้อยอ่ะ
ใช่ไหม
ตอนเนี้ย
ครับ
อ๋อ
โล อ๋อ
อ๋อ อันนี้โลละร้อย
น่าจะเป็นนิ่มนะแบบนิ่ม
ครับ น่าจะเป็นนิ่มนะแม่
แบบนิ่มนะครับ
นี่เหรอโอ้นิ่มแล้วก็ไม่เอาเว้ย
ครับ
ถ้าแบบอยากได้คำพามแบบเนื้อ
แม่แม่กินแบบไหน แม่กินเนี้ย
เนื้อเนื้อคัดดีๆก็ต้องเป็นฝั่งนู้นนะด้านนู้น
ร้อยห้าสิบเอง
ร้อยห้าสิบ เป็นห้าสิบบาทเอง
พอดีปากป้ายังไม่ออกอีกแล้ว
ลูกเล็กก็มี
นี่เรานี่เรานี่เรา
เหมือนกันครับโลร้อยเหมือนกัน
ไม่ ร้อยเหมือนกันครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบหมดเลยเหรอวันเนี้ย
อันนี้จะเป็นคัดแบบนิ่มมาแล้วครับ
ใช่ครับ
ทำไมขึ้นยี่สิบแล้วดูดิวันนั้นป้าซื้อร้อยสามสิบเองดีดี
เหรอ มันก็แล้วแต่พ่อค้าได้ทุเรียนมาใช่ไหมครับพ่อค้า แล้วแล้วแต่ล็อตแล้วแต่รอบมันอ่ะใช่ไหม
เออประมาณนี้ขึ้นเป็นร้อยห้าสิบเลยนะตามมาจากไกลมันแพงกว่าเก่าอีก
ครับ แม่มาจากไหนครับเนี่ย
ก็สวนหลวงที่ป้าซื้อวันนั้นน่ะ
เหรอครับ
เออแล้วป้าดูเฟซ
อ๋อครับ
ก็เลยนี่ตามจากสวนหลวงที่อยู่วัดตะกำอ่ะ
ครับ
ดูคิดดูอ่ะ
อ๋อนี่ FC FC มาไกลมาจากสวนหลวงเลย
เออไม่เหลือร้อยสามสิบให้ป้าสิมันต้องไกล
<laughs>
ขับรถมาเนี่ยประมาณร้อยนึงเนี่ย
ครับ ต้องถามเถ้าแก่เลยครับเถ้าแก่เถ้าแก่
ก็แก
ต้องถามเถ้าแก่ได้ไหมแม่
ตายแล้ว
แม่ได้กี่ลูกครับเนี่ย FC มาจากสวนหลวงเลยเนี่ย
เออจะกลับแล้วเห็นมันเลี้ยวทุเรียนตายแล้ว
ใช่ไหมครับอืม FC คอทุเรียนตัวจริงเลยครับเนี่ย ได้สองลูกเลย
เออป้าโอ้โหป้าสุดยอดเลย
ครับ
อุ้ยโค้ชจะกลับ
อร่อยมากเลยว่ะ
ฝาก ฮะอร่อยเลยใช่ไหมครับ ฝากด้วยนะครับ
ถูกใจ
ในเพจเพจบ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวอีกหนึ่งเพจนะครับแม่
อร่อยอร่อย
ถูกใจ
เอาไปกดไลค์ได้เลยนะครับ
โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
นี่ป้าจะเปิดให้ดู
ไหนครับ
เนี่ยดูดิป้าขายมาให้นี่ดู
สวยเปลือกมากเลย
อ๋อเนี่ย
ดูดิภูเห็นไหม
สวย
ครับ
ถูกใจ
คัดแบบนี้ให้ลูกค้าหน่อยเนี่ยแม่อยากได้
ถูกใจมาก
ลูกหนึ่งป้า
ตามหาจะย้อนรถกลับแล้ว
วันนั้นซื้อไปพันสี่อ่ะ
ครับ
จะกลับบ้านแล้วเนี่ย
อ๋อ
ก็เห็น
ลูก
อ้าวนี่รถทุเรียนเห็นลูกเปล่าๆไม่เล็กมาก
ครับ ลูกเล็กๆก็มีแม่ ถ้าแม่จะไม่เอาลูกใหญ่อะครับ
เอานะเอาเอาเอาให้ดี
เอาโลเท่าไหร่ครับ
ก็มีร้อยห้าสิบ
โลละร้อยห้า
ข้างในร้อยห้าสิบครับ
ครับอันนั้นโลละร้อยอ่ะครับ
มาเลือกลูกได้เลย
เป็นลูกใหญ่
ใช่ร้อยหนึ่งแต่มันจะพ่อค้าบอกว่ามันจะนิ่มไปครับ อะไรนะครับแม่
โลละร้อยวิ่งไปเหรอ
ใช่ แล้วแม่กินได้ไหมล่ะนิ่ม
ไม่เล็กอ่ะ
เอาแบบไหนดีครับ
ใช่ เนี่ยโลละร้อยสองเข่งเนี่ย
เอาลูกไซส์ประมาณไหนครับ
เลือกได้เลยครับ เห็นพ่อค้าบอกนะโลละร้อยในเข่งอ่ะ
อันนี้โลละร้อยเหรอ
ไม่ได้ปอกให้นะครับขายยกลูก
กินได้เลยเหรอ อันนี้กินได้เลยเหรอ
ครับผมขายยกลูกครับ
นี่นี่ต้องถามนี่ครับ ต้องถามพ่อค้า
ขายได้เลยกินได้เลยครับขายยกลูก
ยกลูก
ใช่ครับอันนี้ไม่ได้รับประกันเนื้อ
แต่กินได้เลย
อ๋อ แต่กินได้
ใช่ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ปาทิ้งไป
อ้าว
<laughs>
ได้แม่ดู
อันนี้แม่กินแบบนิ่มเหรอครับเนี่ย
มันก็ไม่เละหรอก
อ๋อกินพอดีครับ
ไม่เละไม่เละ
กินแบบนี้นะอร่อยครับหวานครับหวาน
เออมันหวาน
แต่อย่าไปกินเยอะนะแม่วันละภูพอแล้ว
ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ฟิตไว้
ครับเออนั่นนะครับ
เอาอีกลูกหนึ่งเหรอครับ
ใส่ฟิตไว้โอ้ยจะกลับแล้ว
อืม
มาเจอพอดี
มาจากไหนครับเนี่ยเอ้ยไม่มามาซื้อทุเรียนโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
วะ
ตรง
นี่เห็นไหมคุณแม่ FC ตัวจริง
โดยตรงไอ้โดยตรงบ้านยายอยู่เนี่ย
แฟนพันธุ์แท้
โอ้ย พอแล้วจะกลับแล้วมาเสียเที่ยวเปล่าวะจะมาถามเขา
โลละ
นะ
อ้าจะแวะลงถามเขา
ร้อยอ่ะ
เห็นในเฟซไง
วันนั้นได้ลูกละห้าสิบไป อันนี้อะไร
เอาเพื่อนที่เรา
ก็อันนี้จะเป็นลูกที่มีตำหนิแล้วก็
โลละร้อยเป็นลูกที่มีตำหนิแต่ถ้าเป็นเนี่ยร้อยห้าสิบแบบนี้นะ ทุกคน ก็จะสวยเนี่ย โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เยอะมากครับทุกเรือนประมาณ หลายตันอยู่
อันนั้นโลละร้อยนะ
ร้อยห้าสิบก็จะซื้อ
อันนี้เอาไหมเนี่ย
เอา
เอา
เอาเหมือนกัน
เอากี่ลูก เอาลูกเดียวเอาลูกไหนเอาลูกแรก เอาลูกแรก
แม่จะพร้อมกินเลยหรือว่าอันนี้ต้องบ่มก่อนนะเนี่ย
เอาเอาไว้กินพรุ่งนี้เอาไว้
อ๋อมากินพรุ่งนี้ น่า
เอาไว้กินพรุ่งนี้ใช่ไหม
เอากินสองวันก็ได้ในตู้เย็นป้า
อ๋อ แม่นี่ลูกนี้แม่
เนี่ย
ใช่
ถ้าไม่ดีป้ากลับมาโดยเลยนะ อีกสองวันก็ได้
ไม่ ฮะ
ที่ซื้อสามลูกมันยังกินไม่หมดเลย
เนี่ยหนึ่งสองสามภู
สองวัน สองวันก็เอาลูกไหนก็ได้เลยถ้าสองสามวันเอาลูกไหนได้เลย
ใช่
ชอบลูกไหนเลือกได้เลย
ชอบภูเป่งๆ
ใช่อันนี้มันสองภูเอกแล้วก็สองภูเล็ก แต่มันจะลูกเล็กๆครับ นี่
อันนี้ดิบครับ พี่เอามาจากตรงไหนครับ
นี่ตรงนี้
เออนั่นแหละครับแม่สวย กลมบล็อกเลย ยิ่งกว่าลูกฟุตบอลเลยครับเนี่ยขอเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยแม่
อีกแล้วลูกนี่สวยอร่อยมาก
นะ
อ้าวดู
ไม่ใช่
ตายแล้ว
เอาสองลูกไหนพี่
เขาแค่กั้นไว้เฉย
เอาสองลูกนี้เนาะเดี๋ยวพี่
ๆอ๋อถ้าเรียกแล้ว นี่ถ้าจะ พร้อมทานอยู่กองนู้นนะครับ นั่นน่ะ เริ่มจากอันนี้ไปครับ ใช่ครับ พร้อมกินวันนี้แต่ร้อยห้าสิบนะครับไปเลือกได้เลย อันนี้มันจะลูกเล็ก เนี่ยตรงนี้ครับ พร้อมกิน เออลูกนี้ก็ได้ครับเนี่ยป้อมๆดี เราต้องแนะนำให้ลูกค้านะครับ ฝั่งนี้นะสนุกสนานดีครับ คุณแม่ FC FC มาไกล ไปดูก่อน สวยมาก อืม FC มาจากสวนหลวง
ของพี่เป็นร้อยสี่สิบ
นี่แถมให้ป้ามั้งเหรอ
<laughs> ต้องถามพ่อค้าเลยครับผม ต้องต้องถามเถ้าแก่เลยครับ ต้องถามเถ้าแก่เลยครับผม <laughs> ต้องถามเถ้าแก่เลย บ่าวนิพนธ์ มา ขออนุญาต ถ่ายคลิปนะครับ อ่าจะมีจนถึงวันที่สามนะครับ วันที่สามกันยาเลยนะครับผม เอา
สวยๆให้ป้าจักลูกที่
แม่ แม่วางไว้ก่อนก็ได้แม่
เออ
วางไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
เอาเลือกสวยๆให้จักลูกที่ไม่เอาลูกใหญ่ดอก
อันนี้กินสองวันนะ
เออ เออพอดีเราไปกินแล้ว
เถ้าแก่ เรียกลูกเล็กๆให้ป้าอีก สวยๆครับผม
ได้สวยใช่ไหม
ลูกเล็กสวยๆ
แต่อันนี้เป็นโลร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ลูกเล็กๆกับไม่เอาลูกใหญ่อ่ะ
เห็นไหมภูเต็ม
เอ๊ะ นี่ก็ได้เนี่ย
เออนี่ก็
ใช่ไหม
สวยใช่สวย
เนี่ยนี่นี่เถ้าแก่ถือเองเลยเนี่ย
เห็นไหม
สวยสวย
ไม่ ไม่เจาะเนื้อให้ดูนะครับต้องใช้บ่มแล้วรู้หน่อยเขา
แต่มันได้แหละ
ใช่
ดู ตาตีแก่จัดแก่มาก
เรารู้ว่าว่ามันดิบอยู่แล้วไงเราเราจะไม่
ครับใช่ใช่
เอาลูกนี้นะครับ
เออ เอาภูเยอะๆนี่แหละ
ได้แม่ครับลูกน้อยๆแต่ผู้ใหญ่
ไม่ใหญ่แล้วก็ภูมันเยอะดี
<laughs> ครับใช่แม่
ภูไม่ใหญ่แบบไหนแต่ว่าภูมันเยอะ
ครับ อันนี้แม่ก็มาซื้อทุเรียนโดยเฉพาะเลยใช่ไหมเนี่ย
มาเขา
อ๋อ
งวดที่แล้วไปซื้อที่สวนหลวง
ครับ
กิโล โอเค
สองโลหนึ่ง
สองโลหนึ่งก็โลร้อยห้าสิบเนาะ
ร้อยห้าสิบ สามร้อย หน่อยๆ ดู สุดยอดมากครับ มาเลยครับผมกับ อ่า แผงทุเรียนน้องมิวสิกนะครับผม เป็น ตลอนทัวร์ทุเรียนนะครับผม เป็นของป่าละอูนะครับ วันเนี้ย เป็นของป่าละอู ป่าละอู
เสร็จแล้วเอามีดมาให้พี่ด้วยนะ มีดที่วางอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้สุกไว้เนี่ย
ไม่สุกครับ ใช่ครับ อันนี้ในถุงเนี้ยจะเป็นประมาณวันสองวันกินครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพร้อมกินแล้วก็มีตำหนิครับตัวละร้อยใช่ครับอันนี้ก็ร้อยครับ
นี่ก็ร้อยนึงเหรอ
อะไรนะครับไม่ใช่แก่อยู่
อะไรปุ๊บ
แก่อยู่ครับ
นี่
เต็มเต็ม
นี่ก็ถ่าย
ไหนครับ เอาไปลงในเพจครับแม่
อ๋อแล้วตรงนี้โลละร้อยเหรอ
สวยนะ
ลูก ลูก ลูกละร้อยห้าสิบไม่ใช่โลละร้อย
ฮะ
เป็นลูก
ไม่ใช่อันนี้อันนี้โลโลเท่าไหร่
ลูกหรือโล
ลูกครับ
ลูกละ
ลูกละ
ลูกหนึ่งอ่ะร้อยห้าสิบแม่
อ๋อนี่โลละห้าสิบ
ใช่แม่ก็เลือกเอาอีกก็ได้
แต่อันนี้ก็ยังไม่สุกนะอันนี้ก็ประมาณวันสองวันกิน
หมอนทองเอ้ย
อ๋อนี่ลูกละห้าสิบเหรอ
ใช่ครับลูกละร้อยห้าสิบ
FC FC ทางร้าน มาจากสวนหลวงเลยหน่อยหิ้วไปคนละ
สามลูก
<laughs> คนละสามลูกสี่ลูกเลยนะครับ เนี่ย
บ้านแล้ว
ตามมาจากในแฟนเพจนะครับ
จะน้ารถกลับ
เออ
โอ้มันแง่ดูอ้าวนี่นี่
เจอแล้วเจอแล้ว
ลูก ตลาด โอ้ยกูจะบ้าตาย
ตามจน
ลูกละนะครับ
ค่าน้ำมันไปสาม
แต่มันยังดิบอยู่ประมาณสองวัน ถึงจะได้กิน ก่อนที่ลูกค้าจะปอกเราเจาะสามเหลี่ยม เออ ลูกนั้นก็สวยแม่
ครับ อ๋อใช่ครับก็บ่มไว้ก็
สวยสวยครับ
เท่าไหร่ร้อยนึง
อันนี้ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยป้ามึงสิสามลูกแล้ว
<laughs> ลูกนี้ลูกที่สามแล้ว
ขายถูกแล้ว
ถูกอะไร
ผมขายถูกแล้ว
ไม่ลดเลยสักบาทนึงมาถูกอะไรผู้หญิงยังลดให้ป้าเลย
ให้ให้ค่าน้ำมันผมเถอะ
<laughs>
ค่าน้ำมันป้าเหรอ
ฮะ
นี่ไงผมก็ขายถูกไงให้ค่าน้ำมันเนี่ยไง
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเห็นไหมน่ะ
ร้อยห้าสิบเนาะ
<laughs> สี่
ลงสี่สิบเลยนะ
<laughs> อ๋อ มาอีกนะครับผมยังมีจนถึงวันที่สามนะครับผม ประมาณวันที่สามดูในดูในเพจใช่ไหมครับแม่
นี่ตาม
อ่า นี่ครับผม
จะมาใหม่
<laughs> สามลูก อ๋อครับเนี่ย ขายเป็นลูก
ไม่ถึงหรอกพี่ ถ้าถ้าพี่จะเอา ผมให้พี่นะห้าสิบบาท
แต่ว่ากินได้อยู่เนาะ
กินได้ครับ
กินได้เนาะ
ใช่ครับ
ลูกเล็ก ยังยังครับ ขอบคุณครับแม่ FC ตัวจริง มาอุดหนุนได้นะครับ ยังมีจนถึงวันที่สามนะทุกคน
ครับ
เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะผมในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยว แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ อ่าสำหรับแผงทุเรียนออนทัวร์นี้จะมีจนถึงวันที่สามกันยาสองห้าหกเจ็ดเลยนะครับผม อ่าพิกัดนะครับผมสุขาภิบาล สองนะครับผม อ่าอยู่ตรงข้ามกับซักอบแห้งนะครับ เข้ามาเลย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ